ค่อนข้างที่วันนี้เราปล่อยกันเยอะเนาะ สาขาเราปล่อย เฉพาะสาขาบ่อหินนี่ปล่อยหลายคันเลยนะครับวันนี้ ก็จะวุ่นๆกันหน่อยพี่เช้านี้ <laughs> โอเคสวัสดีครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับผมน้องฟอร์ดคนดีคนเดิมนะครับ AK คาสำนักงานใหญ่สาขาบ่อหินนั่นเองมีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า300กว่าคันพร้อมดอกเบี้ยผมนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 0.99 นั่นเองนะครับผมนะครับผม อะไรวะ <laughs> ตัดบทกูเฉย <laughs> อ่ะวันนี้ผมจะให้พี่ๆมาดูนะพี่กระบะ4 wheel พี่ประหยัดไปตั้ง 300,000 เลยนะมาดูกันว่าเป็นรถอะไรเป็นรุ่นอะไรปีอะไรเลขไมล์เท่าไหร่มาชมกันพี่ กับเจ้า Isuzu V-Cross นะครับเป็นตัวแคปเกียร์ธรรมดา4 wheel ระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมปี 2023 พี่ได้สีเทาแลมโบนะเดิมๆเลยพี่ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาเลยนะครับเดิมๆเลยเลขไมล์น้องวิ่งเพียงแค่ 60,000 โลพี่ ผ่อนเดือนละ 11,000 เท่านั้นถ้าพี่ออกรถ20 บาทฟรีดาวนะครับผมแถมประกันภัยชั้น1ให้ นะครับหรือพี่จะรับเป็น รับเป็น ดอกเบี้ย 0.99 ก็ได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเลือกดอกเบี้ย 0.99 พี่ก็จะไม่ได้ประกันชั้น1เงื่อนไข 0.99 ก็คือพี่ต้องดาวตามเกณฑ์นะครับจัดแค่3ปีเท่านั้นย้ำนะพี่3ปีเท่านั้นนะครับผมดาวประมาณ 25-30% นะครับ พี่รับไปเลย 0.99 แต่ว่าพี่ก็ต้องจ่ายประกันชั้น1เองนะอันนี้ผมเคลียร์ก่อนนะผมเคลียร์กลางไลฟ์ก่อนเลยนะครับจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนั่นเองนะครับ มาดูกันพี่ ตัวนี้ได้เป็นตัวหน้า minor change แล้วนะครับผมนะเป็นตัวหน้า minor change แล้วนี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่ได้รถเชียงใหม่ด้วยนะ ได้รถเชียงใหม่นะครับพี่ได้รถเชียงใหม่เลย ดูพี่ดูสภาพ สวยๆแบบนี้นะพี่ดูภายใน นานๆจะมีของเข้ามานะแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยพี่ช่วงนี้หน้าฝนด้วยบอกเลยคุ้มมากนะครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับกับเจ้า กระบะแคปโฟวิวปีใหม่ไม่น้อยๆนะพี่นี่เลยได้เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดานะครับ บอกเลยมีแต่คนต้องการเยอะมากนะครับ นานๆจะมีเข้ามา <laughs> ใช้คำว่านานๆจะมีเข้ามาเลยนะพี่ ดูหัวน็อตทุกอย่างเดิมใสกิ๊บอย่างนี้เลยพี่ นี่ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าของจริงสวยของจริงเดิมๆของจริงนี่ ดูยาง เม็ดอาร์ค แกะไม่ออก นี่เห็นไหม นี่ เห็นไหมเดิมเลยเห็นไหมเห็นไหมสีเห็นไหมเล็บขูดได้เลยเห็นไหมมันไม่กึกๆนะพี่ เห็นไหม นี่อันนี้เขาเรียกว่าเดิมๆอย่างนี้เลยพี่เนี่ยเขาเรียกว่าเดิมของแท้ นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่บอกเลยต้องจัดแล้ว นะครับพี่ได้ปี 2023 นะได้กระบะ4 wheel นะ กระบะแคป 4 wheel นะช่วงนี้หน้าฝนแล้วด้วยนะพี่ เครื่อง 3,000 นะครับได้สีใหม่ด้วยสีเทาแลมโบได้เป็นตัวใหม่ด้วยนะครับ โฉมปี 2023 นั่นเอง นี่ดูด้านท้ายเขาเดิมๆอย่างนี้เลยพี่เป็นตัว Z นะมีกล้องถอยอะไรให้ครบเลยพวงมาลัย multifunction จอกลางทุกอย่างมีมาครบเลยพี่เดิมๆโรงงานเลยไหมพี่มาดูฝั่งคนขับกันหน่อย มาดูฝั่งคนขับกันหน่อยพี่ พี่ๆท่านไหนนะครับ อยากดูรถอะไรนะพี่ทักเข้ามาก่อนได้เลย ทักเข้ามาก่อนได้เลยนะครับร้านเรานะครับเปิดทำการทุกวันนะครับตั้งแต่ 8:30 นถึง 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เส้นที่จะไปเชียงรายนะครับ ตรงดอยสะเก็ดนั่นเองนะครับตรงสะพานลอยบ่อหินนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับอยู่แถวร้านนะครับอยู่ละแวกเชียงใหม่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากมาดูอยากมาชมตัวจริงอยากเข้ามาดูที่ร้านมาเลือกรถที่ร้านเข้ามาได้เลยพี่ เข้ามาได้เลยนะครับ ร้านเราเปิดทำการทุกวันนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนักคงนักขัดอะไรเงี้ยร้านเรา เปิดต้อนรับพี่ๆเสมอนะครับผม
หนึ่งคอมเมนต์จากบ้านดำนะครับ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ 645,000 บาทครับพี่ 645,000 บาทพี่คุ้มมากนะพี่ดูสภาพ ไม่แค่ 60,000 นะดูสภาพดิ สวยๆแบบนี้เลยพี่ สวยๆแบบนี้เลยดู ผมลองเห็นไหม เห็นไหมนี่เลขไมล์ 66,000 โลพี่ เลขไมล์เพียงแค่ 66,000 โล บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วนะ พี่ประหยัดไปได้เกือบ 300,000 อะ ประหยัดไปได้เกือบ 300,000 เลยนะ คุ้มจัดอะมี MG HS สีดำไหมครับ มีสีขาว
SS สีดำมี
สีดำมีใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
Z อ๋องั้นมัน ZS
HS ตอนนี้ผมจะมีสีขาวพี่ ต้องดูสีขาวผมพาไปชม แต่ผมพาไปดูพี่ HS นะ 1.5 เทอร์โบตัวท็อป แต่ผมพาไปดู ปีใหม่ไม่น้อยเหมือนกัน ราคาโอเคเลย ราคาโอเคเลย ราคาน่าคบหาด้วย มา ดูสภาพห้องเครื่องพี่ เห็นไหมหัวน็อตทุกอย่างพี่เห็นไหม ก็ต้องเดิมอย่างนี้เลยนะสีทุกอย่างจะต้องเดิมแบบนี้เลยเห็นไหมแก้มด้านข้างหัวน็อตแก้มด้านข้างเห็นไหม จะต้องเดิมๆอย่างนี้เลยพี่มาร์กโรงงานนะไฟนุ่งไฟหน้าโคมไฟหน้านะไม่มีรอยถอดเลยนะดูหัวน็อตดิ สวยๆเลยพี่ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนนะพี่กำลังมองหาอยู่นะ ต้องจัดเลยพี่ประหยัดไปได้เกือบ 300,000 อะ ประหยัดไปได้เกือบ 300,000 เลยพี่ พี่ดูออปชั่นเขามีครบอะ
มี FD ไหมครับ ราคาสด
Civic FD Civic FD Civic FD ยังไม่มีพี่ตอนนี้จะมีเป็น FB แล้วก็ FC นะครับแล้วก็ FE นะครับ FD นี่ขายหมดแล้ว ไปหมดแล้วพี่ ไปหมดแล้วนะครับเพราะว่ามีแต่คนหาเยอะมากๆนะพี่ Civic FD นะ นี่ ยังไงฝากไปด้วยพี่กับเจ้า Isuzu V-Cross เครื่อง 3,000 ได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ปี 2023 ไมล์น้องวิ่งไปแค่ 66,000 โลเท่านั้นนะครับกับค่างวดอยู่ที่ 11,000 เนี่ยผมแถมประกันภัยชั้น 1 ให้ ถ้าพี่ดาวค่างวดก็ลดลงดีสำหรับพี่อยู่แล้วนะครับแต่ได้ผ่อนสบายไม่หนักไม่หนักไม่หนักนะได้สีเทาแลมโบด้วยนะครับผม <coughs> กับค่าตัวอยู่ที่ 645,000 บาทเท่านั้นนะครับได้รถเชียงใหม่ด้วยนะได้รถเชียงใหม่ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะพี่ขอฝากไว้ด้วย ขอฝากไว้ด้วยเพราะตอนนี้กระบะแคปโฟตอนนี้ผมมี2คัน ใช่ไหม มี2คันเหมือนจะมี2คันมีคันสีส้มมีคันหนึ่งบีคอร์สก่อนที่จะเป็นโฉมนะ
อ๋อใช่ใช่
เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันมีเหมือนกันพี่ บางคนแบบราคาแบบอันนี้ไปหน่อยนึงพี่อยากได้แบบประมาณสัก500,000 500,000กลางๆมีไหมมีผมมีคันหนึ่งสีส้ม ก่อนที่จะเป็นโฉมนี้เป็น Isuzu V-Cross เหมือนกันนะครับผมมีเหมือนกันนะพี่ท่านไหนสนใจนะพี่อยากได้กระบะแคป 4 wheel นะพี่ทักเข้ามาได้เลยพี่ทักเข้ามาทางบ้านฟ้าก็ได้บ้านเขียวก็ได้นะครับผมแต่ผมให้แอดมินส่งรายละเอียดรูปรถอะไรให้ก่อนเลยนะครับผมพร้อมรายละเอียดต่างๆพี่อยากได้ปรึกษาการจัดไฟแนนซ์หรือการซื้อสดว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรไหมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับผมพี่ทักเข้ามาได้เลยพี่ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมเพราะว่าก่อนส่งมอบนะครับทางร้านจะนำรถเข้าตรวจเช็คศูนย์ให้พี่ด้วยเป็นถ่ายของเหลวเช็คระยะของศูนย์อีซูซุเลยพี่ยี่ห้อไหนยี่ห้อร้านเลยอย่างมาด้านะ มาด้าก็เข้ามาด้า อีซูซุเข้าอีซูซุโตโยต้าเข้าโตโยต้าพี่ของเราทุกอย่างมาตรฐานหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆ สบายใจได้เลยออกรถกับทาง AK ไปเราตรวจเช็ค recheck อะไรจากศูนย์เลยมีบิลใบเสร็จตัวจริงให้พี่เลยนะครับ นี่มาเมื่อกี้มีพี่ๆอยากดูMGHS ใช่ไหมครับป้าไปดูกันนี่จอดนี่เลย จอดนี้เลย
4ประตูเครื่อง2,500ตัวสูงครับ
4ประตูมีพี่อีซูซุ มี 2-3 คันเลยตอนนี้นะครับผมพาไปดูมาเอาด้านหน้านี้ก่อน เอาด้านนี้ก่อนนี่เมื่อกี้มีพี่อยากดู MGHS ยังอยู่ไหมครับ ยังอยู่ไหมครับ สวัสดีครับพี่ D-Max ครับจัดไปพี่ จัดไป เราผมพาไปดูมีหลายคันเลย นะครับราคาย่อมเยาด้วย ราคาย่อมเยาด้วย สวัสดีตอนเช้าเซลฟอร์ดขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ ง่วงมากเลยวันนี้โคตรง่วงเลย ตาจะปิดจะโอเคนี่ครับพี่ MGHS ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะพี่เป็นตัว X มีสลูปกล้องรอบคัน กล้องรอบคันตัวนี้เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบเบนซินนะครับผม คันนี้ปี 2020 กับเลขไมล์น้องวิ่งเป็นแค่ 70,000 โลนะครับกับค่าตัวอยู่ที่ 455,000 บาทคันนี้ผ่อนเดือนประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 ตีไป แล้วผมแถมประกันภัยชั้น 1 ให้ด้วยเดี๋ยวก่อนส่งมอบนำรถเข้าตรวจเช็คศูนย์ MG ให้ใหม่ด้วยเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระยะน้ำมันคงน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยเราเช็คศูนย์เลยพี่เปลี่ยนถ่ายศูนย์เลยนะเข้าศูนย์ MG เลยนะครับผมอย่างที่ผมบอกของเราเอารถเข้าศูนย์ทุกคันไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือว่ารถเก่าพี่เพราะฉะนั้นนะพี่ๆที่ออกกับทาง AK ไปสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ นี่ มาดูภายในกันหน่อยเว้ย MG HS ดูความหรูหราเขา นี่ ใหญ่มากนะพี่ ใหญ่มากๆนะมีไฟ ambient light ไฟห้องโดยสารด้วยนะ ดูโอ้โห คือแบบจัดเต็มอะ ดูเบาะเขาดิ โคตรแบบสปอร์ตอะแล้วกว้างนะพี่เห็นเบาะอย่างนี้นะกว้างนะภายในกว้างนะประตูท้ายเป็นประตูท้ายไฟฟ้าด้วยพี่ โคตรกว้างเลยนี่ ดูพาชมเปิดท้ายดู ลองเปิดท้ายดู นี่ ตัวนี้เป็นตัว iSmart ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะพี่ iSmart มันจะได้เฉพาะตัวท็อปนะครับผมจำไม่ผิดนะ นี่ สวยๆแบบนี้เลยพี่ด้านหลังกว้างๆแบบนี้นะใหญ่
MG ไฟฟ้ามีไหมครับ
ใหญ่ MG ไฟฟ้ายังไม่ได้เอาเข้ามาครับพี่ MG ไฟฟ้ายังไม่ได้เอาเข้ามาตอนนี้ MG ผมจะมี MG HS ก็คือตัวใหญ่พี่เขาเนาะแล้วก็ MG ZS นะครับ MG ZS แล้วก็MG5 นะครับผม นี่เห็นไหม ประตูท้ายไฟฟ้านะ โอ้โห โคตรเอาใหญ่ด้วยไซส์แบบโอเคแล้วแบบผ่อนสบายอะพี่ เป็นรถได้ปีใหม่ไม่น้อยแล้วก็ผ่อนสบายผ่อนไม่หนักอะผ่อนเดือนประมาณ 7,000 กว่าบาท 8,000 อย่างเงี้ยคือง่ายเงินเดือน 15,000 16,000อะเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับเป็นเจ้าของได้แล้วมันต้องใช้คนค้ำด้วยไม่มีเครดิตแล้วผมรับจบให้ ไม่มีเครดิตแล้วผมรับจบให้นะครับ BYD มีไหมครับ BYD ยังไม่มีครับพี่ BYD คือรถไฟฟ้าเรายังไม่ได้เอาเข้ามานะครับผม นะครับเรายังไม่ได้เอาเข้ามานะครับจะมีเฉพาะมินิอย่างเดียวเลยนะครับมินิไฟฟ้า นะครับ มีมิตซู Xpander ไหมคะมีพี่ มีป่ะผมพาไปดู เนี่ยวะ Xpander สีขาว
เอเวนเทอร์สีขาวน่าจะอยู่หน้าร้านครับ แล้วก็จะมีสีเทา
แล้วอยู่หน้าร้าน สีเทาป่ะ ตระกูลพวก PPV ผมก็มีนะพี่ ตระกูลพวก PPV ผมก็มีนะตัวใหญ่ของเขาอะ อย่างเช่นแบบ Mu X Ford Everest Pajero Fortuner ผมมีครบทุกแบบเลยพี่ ผมมีครบทุกแบบทุกยี่ห้อเลย นะครับผมอยู่ที่ว่าพี่อยากได้แบรนด์ไหนอยากได้ค่ายไหนนะครับปรึกษาได้พี่ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมแบบบอกว่าหารถประมาณนี้อยู่นะครับเดี๋ยวจัดให้ Hyundai Staria ไหม Hyundai Staria นะครับมีเหมือนกันเอาผาดก็มีเหมือนกัน มีหมดเลยนะพี่มีหมดเลยมีครบทุกแบบนี่4ประตู 4 wheel Revo นะปี 2020 เป็นตัวมิดนะพี่เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2004 4 wheel อันนี้เปิดราคาเลย 699,000 บาทเท่านั้นมีแต่คนตามหาพี่4ประตู 4 wheel บางคนเขาแบบจำเป็นต้องได้ใช้หน้าฝนพี่มีแต่คนหาเยอะมากๆแล้วนานๆมันจะมีเข้ามา ถ้าตัวโย 4 wheel นะ Toyota 4 wheel นะนานๆมันจะมีเข้ามา นี่มา คันไหนดีเมื่อกี้พี่ อีซูซุเครื่อง 2005 ยังอยู่ไหมครับอยากดูอยู่ไหมครับยังอยู่ในไลฟ์อยู่ไหม เมื่อกี้มีพี่อยากดูD-Max 2005 นี่เลยมา มีหลายคันเลย มีหลายคันเลยอย่างคันนี้ปี 2012 เป็น Isuzu D-Max ตัว 2005 คันนี้ไม่วิ่งไปอยู่ที่ 150,000 โลนะครับค่าตัวอยู่ที่ 385,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าพี่ผ่อนฟรีดาวน์นะ ผ่อนฟรีดาวน์นะครับพี่จะผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาท 8,000 กว่าบาทเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องเงื่อนไขอาชีพอะไรต่างๆกันนะครับเดี๋ยวผมรับจบให้นะครับนี่เลย นะครับสีดำปี 12 นะพี่ หรือว่าใครอยากได้สีบอลมีเหมือนกันเครื่อง 2005 ปี 12 เหมือนกัน นะครับอันนี้เลขไมล์ขยับลงมาหน่อยเมื่อกี้ไมล์ 150,000 อันนี้ไมล์ 130,000 ราคาต่างกันหมื่นเดียวอันนี้ 395,000 บาทเท่านั้นคันนี้จะผ่อนเดือนละประมาณ 7,000 ฮะ เมื่อกี้ 8,000 อ่ะพอๆกัน พอๆกันพอๆกันเลยผ่อนเดือนประมาณ 8,000 นะครับรวมถึง 1.9 เกียร์ออโต้ ตอนนี้ผมมี 2 คันนะครับถ้า 1.9 ออโต้นี่ปี 16 นะ นี่เป็นตัวท็อปนะพี่เป็นตัวท็อปแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับนี่เป็นตัวท็อปอันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 535,000 บาทคันนี้ไมล์วิ่ง 90,000 โลนะครับแล้วก็อีกคันหนึ่งเป็นคันสีขาวปีเดียวกันปี 16 ตัวท็อปเหมือนกันออโต้ นะครับ คันนั้นก็ราคาเท่ากัน 535,000 บาทเท่านั้นนะครับมาเกียร์ธรรมดาหน่อย 1.9 1.9 นะครับตัวนี้เป็นตัว Z นะครับผมปี 2017คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 499,000 บาทนะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 1.9 นะพี่เกียร์ 6 สปีดนะครับผมถ้าพี่ท่านไหนสนใจนะพี่ทักเข้ามาได้เลย ทักเข้า มา
4x4 4 wheel มีไหมครับ
4x4 4 wheel หมายถึงแคปหรือว่า4ประตูพี่ คือเม้นผมไม่ขึ้นเหรอครับอันไหนครับพี่อ๋อ MG 200,000 มีไหมครับ MG 200,000 มีไหมครับ MG 200,000 แล้วพี่โอ้ยังไม่มีเลยพี่ตอนนี้จะอยู่มาสัก 300,000 พอไหวไหม ประมาณ 300,000 นิดๆ300,000 ต้นๆ พอไหวไหมพี่พอไหวไหม นะพี่ลองทักเข้ามาทางบ้านเขียวก็ได้บ้านฟ้าก็ได้ นะครับผม บ้านเขียวก็ได้บ้านฟ้าก็ได้นะครับทักเข้ามาก่อนได้เลย ถ้า4 4 wheel นะพี่ตอนนี้ผมจะมีทั้ง แคปแล้วก็4ประตู นะครับมีทั้งแคปแล้วก็4ประตู มีทั้ง Toyota แล้วก็ Isuzu นะครับผมถ้าพี่สนใจนะครับอยากได้ข้อมูล พี่ทักเข้ามาทางบ้านเขียวก่อนได้เลยบ้านฟ้าก่อนก็ได้นะครับแล้วผมให้แอดมินส่งรายละเอียดให้พี่ก่อนเลยนะครับ พี่จะได้เห็นรูปรถรอบคันทุกอย่างเลย นะครับ มา อ่ะ หัวเดี่ยว four ไหม หัวเดี่ยว four wheel ไหมพี่4x4ขับเคลื่อน4ล้อปี22ไมล์20,000 โล นี่คันนี้เปิดราคา 595,000 บาทเป็นเครื่อง 2008 นะ 4 wheel เป็นรถตอนเดียว นะครับผมอันนี้ก็เดิมๆเลยดูดิดูลงดูล้ออันนี้แค่ใส่เฉพาะบันไดข้างมา ใส่เฉพาะบันไดข้างมามันจะได้ทนๆหน่อยใส่เป็นเหล็กเลย เรียบร้อยเครื่อง 2008 4 พี่ปี 2022 นะครับครับผม
มี7ที่นั่งที่ผ่อนหลักพันไหมครับพี่ฟอย
มี7ที่นั่ง ราคาผ่อนหลักพันไหมครับ มีพี่ พวกเซนต้า ผ่อนเดือนประมาณ 7-8 พัน Xpander อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะผ่อนเดือนประมาณ 7-8 พันเหมือนกันนะครับ7ที่นั่งเครื่อง 1,500 เบนซินประหยัดน้ำมันนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยพี่ มีเยอะแยะมากมายเลยอยู่ที่ว่าพี่ชอบค่ายไหน ชอบรักยี่ห้ออะไรนะครับ พี่ทักเข้ามาทางบ้านเขียวก่อนได้เลย ราคาครับคันนี้คันไหนครับพี่คันนี้ใช่ไหมครับรีโวคันนี้อยู่ที่ 595,000 บาทเท่านั้นพี่ได้ปี 22 นะครับไม่ 29,000 โล นะครับอันนี้เดิมๆเลยนะไม่ได้แต่งอะไรมาเลยนะใส่แค่บันไดข้างมาเป็นเหล็กเห็นไหม แค่นั้นเลย ดูลองดูล้อทุกอย่างโช้คเชิ้คทุกอย่างเดิมแบบ สภาพคือแบบรถไม่ค่อยได้วิ่งอะพี่ รถไม่ค่อยได้วิ่งอะรถปี 22อะ เครื่อง 2008 4 wheel เกียร์ธรรมดานะครับ ถ้าพี่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสนใจนะพี่ ทักเข้ามาทางบ้านเขียวก่อนได้เลยบ้านฟ้าก็ได้นะครับทักเข้ามาก่อนได้เลยป่ะ ต่อเลย Fortuner นี่ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะพี่ Fortuner คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะเครื่อง 3,000 มาด้า2ไหม มาด้า2กันหน่อยดีกว่า นี่อย่างคันนี้ปี 2019 นะครับ ปี 2019 อย่างตัวนี้เป็นตัว ตัว S Letter นะครับตัว S Letter นะครับคันนี้ไม่ 40,000 โลอันนี้ก็ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,000 กว่าบาท เดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ รีโวเมื่อกี้ก็เหมือนกันแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ นะครับถ้าพี่จัดไฟแนนซ์นะคันนั้นนะแต่ผมแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้คันนี้ก็เหมือนกันถ้าจัดไฟแนนซ์แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้หรือถ้าพี่จะซื้อสดเดี๋ยวคุยราคากัน พี่รักราคาประมาณเท่าไหร่อันไหนที่มันขยับเข้าหากันได้นะครับ อย่างคันนี้ผ่อนเดือน 6,000 สีขาวมุกเป็น5ประตู นะครับเป็น5ประตูนี้เป็นตัวรองท็อปนั่นเองเป็นตัวรองท็อปนะพี่ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยอยากได้4ประตู ไม่เอาแบบไม่อยากได้แบบ5ประตูมีแบบ4ประตูไหมมีเหมือนกัน ผมมีเหมือนกันพี่มีเหมือนกันนะ นี่ดีแม็ก4ประตูคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะจัดทรงสวยๆเลย จัดทรงสวยๆเลย นี่ โอ้โห ดูใส่ยางแบบยางอ้วนนะ โคตรเท่ บอกเลย นุ่มแน่นอน ดู ออฟลึกๆพี่ออฟลึกๆอย่างนี้เลย MG5 หน่อยไหม มาดู MG5 หน่อยดีกว่า มา นี่ ปี 22 พี่ MG5 ตัวท็อปตัว X Slope นะครับ นี่ได้กล้องรอบคัน ได้กล้องรอบคันแล้วไม่น้องวิ่งเพียงแค่10,000 โล 11,000 โลปี 2022 นะครับปี 2022 นี่ผ่อนเดือน 7,000 ผ่อนเดือนประมาณ 7,000 แต่แถมทางร้านแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ถ้าพี่ซื้อสดเดี๋ยวคุยราคากันได้ มาคุยราคากันนะครับถ้าซื้อสดนะเราคุยราคากันได้นะครับได้ชุดแต่งรอบคันนะพี่คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ปี 22 ไม่แค่10,000 โลพี่ คุ้มมากเลยนะประหยัดไปได้โอ้ แสนกว่า200,000นะ ประมาณ200,000นะน่าจะไม่ผิดนะ เพราะราคาเปิดอยู่ที่ 425,000 บาทเท่านั้นผ่อนเดือนประมาณ 7,000 นาตีไป ผ่อนเดือนประมาณ 7,000 แต่ทางร้านออกประกันชั้นหนึ่งให้จ่ายประกันชั้นหนึ่งให้เลย นะครับทุกค่าดำเนินการไม่มีเก็บนะพี่ เราจ่ายให้หมดเลยเอคาทำการจ่ายอะไรให้หมดทุกอย่างไม่ได้ไปบวกในยอดจัดไม่ได้ไปบวกในดอกเบี้ยนะครับผมเราทางร้านเราจัดการให้นะครับ นะ Honda หน่อย แบบแนวแบบSUV แนวครอบครัวหน่อยดีกว่านะครับแนวครอบครัวหน่อยแนวแบบ crossover นะครับ5ประตูนะครับยกสูงนั่นเองนะครับตอนนี้Honda HRV พี่ 1.8 ตอนนี้ผมมีหลายคันเลยนะครับมีหลายคันเลยอย่างคันนี้อะ คันนี้ปี 2014 นะพี่เป็นตัว E 1.8E นะพี่ไม่น้องวิ่งเพียงแค่ 90,000 โล ไม่น้องวิ่งเพียงแค่ 90,000 โลคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 435,000 บาทเท่านั้นพี่ผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 เดี๋ยวจ่ายประกันชั้นหนึ่งให้ด้วยเดี๋ยวจ่ายประกันชั้นหนึ่งให้เลยนะครับมาขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึง อันนี้ปี 2018 อันนี้เป็นตัว EL เพิ่งปรับราคาด้วยนะพี่เหลือ 595,000 บาทอันนี้เป็นตัว EL นะพี่ นี่ เป็นสีเทาดำ นะครับเป็นสีเทาดำคันนี้จะผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 ผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 เอาตีไปมาสัก10,000อะ เดี๋ยวจ่ายประกันชั้นหนึ่งให้เหมือนกัน มาขยับมาอีกหน่อยนึง ปี 2017 ปี 2017เป็นตัว E HRV นะพี่ เป็นตัว E นะครับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 485,000 บาทเท่านั้นที่ผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 อ่ะ เดี๋ยวจ่ายประกันชั้นหนึ่งให้เหมือนกันนะพี่ ค่าโอนค่าดำเนินการทุกอย่างทางร้านจ่ายอะไรให้หมดทุกอย่างเลยนะครับผมนี่ มา ขยับขึ้นมา7ที่นั่งเครื่อง 1,500 เนี่ย เขาก็คือ Xpander นั่นเองนะครับ มีแล้วนะ เนี่ย Xpander คันนี้เปิดราคาเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวนะ ผมเลขใหม่แป๊บ อ๋อ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด เท่าไหร่นะพี่
คันนี้น่าจะมาใหม่หรือเปล่า
มาใหม่ใช่ไหมอ๋อมาใหม่มาใหม่มาใหม่ Xpander อันนี้มันเพิ่งเข้านะพี่รถเพิ่งเข้า นะครับ นี่อันนี้สตี้คันนี้ก็เตรียมปล่อยแล้ว ลูกค้ามารับตอนเที่ยงนี้เลย นะครับ ล็อกโค ล็อกโคไหม ล็อกโคมันเข้ามาใหม่นะพี่ นี่เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยว้าว เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ เครื่อง2004ขับ2นะครับผม ปีอะไรวะเนี่ย ปี19 29ค่าตัวเท่าไหร่ไม่รู้นะ รถเพิ่งเข้า
รถเพิ่งเข้า
ให้ผมให้พี่ดูก่อนนะ ผมให้พี่ดูก่อน ผมให้พี่ดูก่อน Fortuner ไหม Fortuner ก็มีนะ มีเยอะแยะเลยพี่มีเยอะแยะเลย นี่ พี่ท่านไหนนะครับอยากดูรถรุ่นไหนประมาณไหนนะพี่ทักเข้ามาทางบ้านฟ้าก็ได้บ้านเขียวก็ได้หรือว่าอยากปรึกษานะครับทักเข้ามาได้เลยอาชีพประมาณนี้อายุงานประมาณนี้มีภาระผ่อนประมาณนี้สามารถออกได้ไหมคะสามารถออกได้ไหมครับทักเข้ามาเลยพี่เดี๋ยวเราทางเราจัดการดูแลให้แบบพิเศษพิเศษเลยนะครับผมนะครับดูแลให้แบบเป็นอย่างดีเลยนะครับผม เพราะบางคนแบบกลัวแบบมีภาระผ่อนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะยื่นไม่ผ่านกลัวติดเรื่องภาระนะครับ เรามีธนาคารที่รองรับอยู่พี่ไม่ต้องห่วงนะครับพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับทางร้านเรามีธนาคารที่รองรับมีสินเชื่อที่รองรับอยู่นะครับผมรับจบให้ เดี๋ยวเคคารับจบให้พี่นี่ นะครับโอเค ยังไงผมน้องฟอร์ดนะครับฝากไว้ด้วยพี่นะครับคิดถึงรถสวยรถคุณภาพขอให้นึกถึง AK Car พี่มีรถให้พี่ๆเลือกมากกว่า300กว่าคันนะครับพร้อมดอกเบี้ยของผมนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 0.99 นั่นเองหรือพี่จะเลือกรับเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งก็ได้นะผมคิดถึงรถสวยรถคุณภาพขอให้พี่ๆนึกถึง AK Car สวัสดีครับเจอกันช่วงบ่ายพี่